นะคะในช่วงการประชุมเอเปกเนี่ยยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าทางทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีการเปิดตัวสถานีชาร์จรถ
ครับ
EV ของกฟผ.ที่มีชื่อว่า EleX by EGAT นะคะอันนี้ก็เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรองรับการให้บริการแก่ยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในการต้อนรับผู้นำของหลาย ๆ ประเทศ ที่เดินทางมาร่วมประชุม แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงการ ผลักดันและสร้างระบบนิเวศด้วยยานยนต์ไฟฟ้าในไทยด้วยนะคะไปติดตามสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.สนองนโยบายรัฐส่งเสริมการใช้ EV ในหน่วยงานราชการต่อเนื่อง เปิดตัวสถานีชาร์จ EleX by EGAT ในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล รองรับการประชุม APEC 2022 พร้อมตอบโจทย์ BCG Zero Waste ปูพื้นจุดจอดรถหน้าสถานีชาร์จ EV ด้วยอิฐบล็อกที่มีส่วนผสมของเถ้าหนัก ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และทดลองใช้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT ในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อเป็นตัวอย่างในการสนับสนุนส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในหน่วยงานราชการ และยกระดับการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้รถ EV เป็นวาระสำคัญแห่งชาติโดยมีคณะรัฐมนตรีรองปลัดกระทรวงพลังงาน และผู้ว่าการกฟผ.ร่วมพิธีณทำเนียบรัฐบาล ด้านนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการกฟผ.กล่าวว่ารัฐบาลมอบหมายให้กฟผ.ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างระบบนิเวศด้านยานยนต์ไฟฟ้าจึงร่วมกับทำเนียบรัฐบาลเปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและขนส่งโดยมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสต์ศักราช 2050 รวมถึงผลักดันให้ประเทศไทยเป็นผู้นำในการผลิตชิ้นส่วนและยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก สถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT ณ บริเวณลานจอดอาคารกองบัญชาการ 2 ทำเนียบรัฐบาล เปิดให้บริการชาร์จได้ 4 ช่องจอด ประกอบไปด้วย เครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบชาร์จด้วยความเร็วปกติ AC Normal Charge ขนาด 22 กิโลวัตต์ 2 ช่องจอด และเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบชาร์จเร็ว DC Fast Charge ขนาด 60 กิโลวัตต์ 2 ช่องจอด ซึ่งเป็นเครื่องชาร์จ Wall Box รุ่น Supernova ที่ได้รับการออกแบบพิเศษตกแต่งลวดลายสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่มีติดตั้งไว้เฉพาะพื้นที่แห่งนี้ สถานีชาร์จแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคคมนาคมขนส่งและยังตอบโจทย์ BCG และ Zero Waste โดยกฟผ.
นำอิฐบล็อกที่มีส่วนผสมของเถ้าหนัก ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะ มาปรับใช้ในการปูพื้นที่บริเวณจุดจอดรถหน้าสถานี นับเป็นแบบอย่างในการยกระดับสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่มจากของเหลือทิ้งที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย ปัจจุบัน กฟผ. เปิดให้บริการสถานีชาร์จ EleX by EGAT และสถานีพันธมิตรในเครือข่าย ELEXA แล้วทั้งหมด 80 สถานีทั่วประเทศ เพื่อให้ผู้ใช้งานยานยนต์ไฟฟ้ามั่นใจ สามารถใช้รถ EV ได้ในชีวิตประจำวัน และเดินทางได้ทั่วประเทศ